สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเช้าๆนะครับกับรายการพระเครื่องคนนิยมนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับเนาะ พอดีก็ใช้เวลาหาโอ้โหหาพระเดินช่วงนี้หาของยากอยู่นะพี่นะ ก็มีพระเครื่องนะครับเนาะหลากหลายรายการนะครับนะหลากหลายเกจิคณาจารย์นะครับเนาะทราบที่มาไม่ทราบที่มาบ้างนะครับนะฝากพี่ๆนะครับช่วยกันพิจารณานะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับเนาะเราเริ่มต้นนะครับวันนี้ครับราคาเบาๆเลยเนาะราคาเบาๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ วันนี้เราเริ่มกันที่ราคาองค์ละ350 บาทนะครับนะราคารายการ องค์ละ350 บาทนี้สามารถรวมกันได้นะครับ3องค์พันเนาะ นี่ครับเริ่มต้นนะครับ วันนี้จะมีชุดกระไหล่ทองเนาะกระไหล่ทองคัดพิเศษมาให้เลยนะครับ รายการที่1นะครับจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวเนาะ เต่าหลวงปู่หลิวครับอันนี้จะเป็นรุ่นสุขใจนะครับ นะครับจะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับพี่ๆจะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ เนี่ยครับ ก็โอ้โหไม่ได้ลงมาอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ พอดีพระก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็พอดีติดธุระด้วยนะครับ รายการที่1ครับ350 บาทครับ วันนี้ มีมาเยอะเลยนะครับพี่ๆเนื้อกระไหล่ทองนะครับพอดีก็เพิ่งได้มานะครับเนาะต่อไปครับรายการที่2ครับอันนี้เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะกระไหล่ทองเนาะเนื้อกระไหล่ทองนะครับ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับนะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับเนาะ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนะดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะ นี่ครับ รายการที่2ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่3ครับ นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนาะ เนื้อกระไหล่ทองนะครับเนื้อกระไหล่ทองนะครับ นี่ครับ นี่ครับแดงนะครับมีเขียนคำว่าแดงเนาะ ปี13นะครับรายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับนะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ รายการที่4ครับต่อไปครับรายการที่5ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับปี2485เนาะ สภาพก็ยังดีอยู่เลยนะครับพี่ๆสภาพยังดีอยู่เลยนะครับปี85นะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงเนื้อกระไหลทองนะครับ อันนี้ครับมีค่อนข้างมีมาหลากหลายเหรียญหลากหลายเกจิคณาจารย์นะพี่เนาะ เนี่ยครับ ต่างที่มาต่างวาระนะครับ ตรงนี้รายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับยังอยู่กับรายการละ350บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับร9เนาะ2499นะครับพี่ๆนี่ครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเหรียญทรงผนวดนะครับร9นะครับ นี่ครับ2499ครับ นี่ครับ ตรงนี้รายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อกระไหลทองเนาะ เนี่ยครับ นครราชสีมานะครับ อันนี้ครับด้านหลังครับ ปี12ครับรายการที่7ครับต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่เป็น หลวงพ่อสุขเนาะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะครับ2466เนื้อกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทอง2466ครับ องค์นี้รายการที่8นะครับ350บาทนะครับ พอดีก็วันนี้ได้โอ้โหชุดกระไหลทองเนาะชุดเนื้อกระไหลทองนะครับมาค่อนข้างหลายองค์เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่9ครับเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะครับเนาะ ปี13นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับวัดหลงมนเนาะ รายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10นี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีก1เหรียญนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับเนาะเนื้อกระไหลทองนะครับ เนี่ยครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยหลวงพ่อพิงค์อ๋อเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ ปี83นะครับพี่เนื้อกระไหลทองนะครับเหรียญหลวงพ่อพิงค์เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับ2483นะครับ รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเนาะน่าจะเขาเรียกอะไรเหรียญหลวงปู่สุขพัดยศหรือเปล่านะครับเนาะ2519นะครับ เนี่ยครับมีพัดยศนะครับเนาะ เนื้อกระไหลทองนะครับเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อกระไหลทองนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ2519นะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆราคาหลักร้อยครับ รายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อคงนะครับเนาะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ปี84นะครับนะ2484นะครับ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เนื้อกระไหลทองครับรายการที่13ครับ350 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้อกระไหลทองเนาะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้อกระไหลทอง นี่ครับ2517นะครับปี2517นี่ครับเหรียญคมๆเลยนะครับ รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ นี้เป็นหลวงพ่อแช่มเนาะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับภูเก็ต อันนี้2497นะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ2497นะครับ รายการที่15ครับ350 บาทต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะครับปี83นะครับ2483นะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลทอง นี่ครับ2483รายการที่16ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่17ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเนาะ เป็นเหรียญเสมานะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเนาะ เนี่ยครับพระครูวิสัยโสพลทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับสวยๆเลยครับเนื้อกระไหลทองเนาะเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ นี้ครับเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญ ของหลวงพ่อเกษมเนาะ เหรียญโชคดีครับปี32นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ วันนี้เราเน้นเนื้อกระไหลทองเลยนะพี่เนาะ เนื้อหามีสวยงามนะครับนะ องค์นี้รายการที่18ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่19ครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย รูป ปฏิมากรคุณ ของหลวงพ่อบ้านแหลมหรือเปล่าเนาะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่นะเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับ ปี65เนาะโอ้โหนี่ครับเหรียญยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ รายการที่20ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่21ครับนี่ครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญเสมานะครับเนาะอีกหนึ่งเหรียญนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังก็หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองเนาะตรงนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านหลังครับ รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับยังอยู่กับรายการ350บาทนะครับอันนี้ครับ เป็นรายการที่22ครับหลวงพ่อคูณเนาะเจริญพรบนนะครับต่อโค้ดเลข9นะครับรอบเลยนะครับ ต่อโค้ดเลข9รอบเลยนะครับ นี่ครับ คูณ เนื้อกระไหลทองเนาะ ปี36นะครับ รายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ปี2513นะครับองค์นี้ ปี2513นะครับ นี่ครับเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ วัดหลงมนรายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ องค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนนะครับพระอาจารย์นำอ๋อเหรียญพระอาจารย์นำนะครับ เนื้อกระไหลทองเนาะเนื้อกระไหลทองปี2519นะครับ เหรียญอาจารย์นำนะครับ นี่ครับวัดดอนศาลานะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลย รายการที่24ครับต่อไปครับรายการที่25ครับ นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เขาเรียกอะไรนะข้างกระหนกหรือเปล่าเนาะ อันนี้ครับเป็นลายกระหนกนะครับเหรียญลายกระหนกหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ปี19นะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ วัดประดูชิมพีครับ รายการที่25ครับ350บาทต่อไปครับรายการที่26ครับอันนี้ครับเป็น เหรียญ25ศตวรรษนะครับเนาะ25ศตวรรษนะครับเนื้อกระไหลทองเนาะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ตรงนี้รายการที่26นะครับ350 บาทต่อไปครับรายการที่27ครับ นี้เป็นเหรียญพระพุทธ อะไรนะครับพระพุทธโสธรนะครับ น่าจะเป็นอะไรหลวงพ่อโสธรเนาะที่เขาเรียกกันนะครับ80 ปีกรมตำรวจนะครับเนื้อกระไหลทองเนาะ บางคนเขาเรียกอะไรนะเหรียญโล่เนาะเหรียญโล่หลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจนะครับ นะครับ2538นะครับ เนี่ยครับรายการที่27ครับ350 บาทต่อไปครับรายการที่28ครับ อันนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญกลมเนาะปี15นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อ เหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อกระไหลทองเนาะ2515นะครับ รายการที่28ครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายของ350 บาทนะพี่นะ สุดท้ายของ350เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับเนี่ยครับที่ระลึก2478นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนาะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ที่ระลึกนะครับ2478รายการที่29ครับ350 บาทครับ ต่อไปครับรายการเริ่มรายการละ400 บาทนะครับเริ่มที่หลวงปู่สุขนะครับนี่เป็นรูปหล่อ หลวงปู่สุขเนาะ เป็นก้นเงินนะครับพี่ๆหลวงรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สุขก้นเงินนะครับ ใต้ก้นมีรอยจานนะครับ เนี่ยครับหลวงปู่สุข นะครับ ตรงนี้ รายการที่30ครับ400 บาทนะครับพี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สุขเนาะ น่าจะเป็นแบบเขาเก็บไว้ในกล่องแล้วก็เขียนชื่อนะครับเนี่ยเก็บไว้ในกล่องแล้วก็เขียนชื่อต่อไปครับ31ครับนี่เป็น กิ่งหลวงพ่อเกษมเนาะกิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นก้นทองเนาะ เนี่ยครับเป็นก้นทองนะครับมีรอยจานนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนาะ เนี่ยครับเขมโกนะครับ มีรอยจานนะครับ รายการที่31ครับ400 บาทนะพี่นะ31 400 บาทนะครับต่อไปครับรายการที่32ครับนี่ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก้นเงินนะครับ มีรอยจานนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนี่ยครับ วัดสะพานสูงนะครับวัดสะพานสูงนะครับ ก้นเงินมีรอยจานรายการที่32ครับ400 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่33ครับอันนี้เป็นกิ่งหลวงพ่อกวยเนาะ นะครับก้นเงินนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับก้นเงินมีรอยจานนะครับ วัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อกวย นี่ครับมีเขาเรียกอะไรยันหลวงพ่อด้วยนะครับยันหลวงพ่อเนาะก้นเงินครับการยันหลวงพ่อครับ รายการที่33 33ครับ400 บาท ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่34ครับ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมเนาะ นี่ครับ เลข42เนาะ นี้ผมไม่แน่ใจครับเขาเรียกเนื้อ เป็นเนื้อผงนะพี่นั่นเนี่ย ใต้ก้นเนี่ยเป็นเนื้อผงนะครับ แล้วก็มีทองเนาะ ไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้รายการที่34ครับ400 บาทนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ